ไม่ต้องยกต้องยกแล้ว เสียตังค์6 นิ้วขึ้นได้ standard ขึ้นได้ยกทำไม
ต้องมาปลดสวงสเว
เอ
สเวบา
ตัวนะตัวนะ ล็อกโฟกัสไว้
วิดีโอ
จะทำมันจะมากระโดดแบบบัลเล่ก็ได้
นู่นเหรอคันนู้นเหรอ
พี่เบ้เอามาถ่ายทางนี้ได้พี่เบ้
กระโดดหน้าชนกัน
พี่เด้ขอดิ
อ้าวไม่เอาสนลงข้างพี่บอลหรอ
ลงไม่ได้แล้ว
เอาเร็ว
เหยียบวัวเขานะ
เร็วเจ๊ไปไหนอ่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยว โอ้ หนึ่งสองสาม
ไม่ทัน
พี่โอกระโดดถีบไม่ทัน ลงมาไม่ทันเขา
แล้วคู่นี้ทันเหรอ
ทัน
กินเงื้อ
เนี่ยใช้งานกูดีด้วย แล้วเร็วขอท่าแบบ นั่นหน่อย
เอาพี่ยุ่น
พี่บอลครับแนะนำสถานที่เลยครับ
นี่คือผาตัวเพ้งนะครับ ที่เราจะไปกันนะครับ อีกประมาณ2 กิโลครับ ตอนนี้ขึ้นมาก็7 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เหนื่อยมากโอ้ยกันดารแบบโหดสุดๆนะครับโหดสุดๆพอแล้วครับ เดี๋ยวต้องต่ออีกประมาณ4 ชั่วโมงครับถึงจะถึง ถ้ามากันนะแอดอีก2 วันครับ หลงแล้วหลงหลงแม่งทุกเลี้ยว
รู้ได้ไง
ใช่ครับ
ผมมองมาจากโน่นว่าน่าจะเป็นตรงนั้นแหละ
แน่มี terrace ยกสูงด้วยนะฮะ
ไปบอกพี่บีได้เอาเหลี่ยมไหน
พี่บีต่อนู่นเลย
เหลี่ยมนี้ไม่ดีเหรอ
ได้ไหมล่ะอันไหนก็ได้แล้วแต่พี่บี
เดี๋ยวดีถอยหลังเข้าเนี่ย
มันไม่ได้หาทางลงไปได้
ขึ้นไปหน่อยหนึ่งเลยลงนู่นเลย
พี่สอนวิทยุอยู่ในรถแล้วเหรอ วิทยุในรถแล้วเหรอ
รออยู่ในรถ
เยี่ยวแล้ว ร้อย เหยียบมาขึ้นรถไปเลย